ชิงทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาทครับ การิมพีเคแสนชัยเจอกับเหนือธรณีศิษย์กำนันลือครับ ดูว่ายกนี้การิมเดินหรือยังครับเอาหรือว่าเอายังไงดีครับจะเล่นวงนอกหรือวงในครับเอาแล้วครับขึ้นคอครับ แล้วก็กดลงมาโชว์ลูกแข็งแรงหน่อยครับ อ่าแล้วจับแบบนี้ก็จับได้เปรียบแล้วครับ วงในใครแข็งแรงใครจับได้เปรียบก็ตีได้ถนัดกว่าครับ ต้องแข็งแรงไว้ก่อนครับข้อต้องแข็งด้วยครับ อ่ายกนี้ไม่ถอยแล้วครับการิมครับเหนือธรณีแก้ด้วยลูกขวางครับคุณล็อกผมขวางแล้วกันอ่ะกดลงมาครับโอ้โหยกนี้การิมโชว์ความแข็งแรงครับกดลงมา กดลงมาตีครับ ตัวเล็กแต่กดตัวใหญ่ครับ เหนือธรณีเดินครับอ่ะต่อยหมัดเสียบเข่าครับขวางครับอ่าแล้วครับขวางได้ขวางได้แล้วทำยังไงดีครับโอ้โหเจอยัดไส้ครับ
อ้าวตีขวาคืนครับ เด้งตีขวาครับการิมครับโอ้โหแกจับได้เหนียวมากครับเนี่ยครับ เด้งขวาอีกทีหนึ่งครับการิมแล้วก็ยัดซ้ายครับ
โอ้โหเจอล็อกแล้วดิ้นไม่หลุดครับเหนือธรณี การิมเดินต่อครับ อ่ะ แม่ยกนี้นี่เน้นกันที่วงในซะเป็นส่วนใหญ่ครับเจอเหลี่ยมของการิมเททิ้งลงไป อ่ายกนี้การิมออกมาเร่งแล้วทำได้ดีเลยครับอ่ะแต่ว่าถึงจังหวะนี้ครับเหนือธรณีขึ้นคอบ้างครับขึ้นคอแล้วก็ลากไปตียัดมุมครับ อ่ะการิมมีโต้เหนือธรณีโต้ต่างฝ่ายต่างเสียบครับ
เริ่มเถียงแล้วนะครับเหนือธรณีครับออกทีขึ้นครับ เดินเข้าหาครับการิมเตะขวาครับ ถีบซ้ายเจอแข้งขวาของเหนือธรณี พยายามจะสับศอกเจอเข่าขวายัดซ้ายดันเข้าเชือกเตะขวาโดนหมัดหนึ่งสองของการิม
อืมนี่แหละครับนี่คือเสน่ห์ของมวยเด็กครับต่อยกันสนุกครับแฟนมวยครับ โอ้ตอนนี้เสียงเชียร์ในเวทีนี่ดังมากครับ บรรยากาศคึกคักต่อยครับโอ้โหหมัดขวาเตะอีกทีหนึ่งครับ อ้าว
สุดๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณท่านพลอากาศโทสมยศจุลเสนครับ ท่านนายสนามมวย เยาวชนกองทัพอากาศ ขอบคุณโกสปอร์ตนะครับโดยคุณสิทธิรุตเสถียรจารุพงษา ขอบคุณแฟนมวยครับที่วันนี้ตอบรับมาร่วมชมร่วมเชียร์กันเพียบทีเดียว แล้วก็ อย่าลืมนะครับสามช่องทางนะครับทางเว็บไซต์ก็ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ go social dot world ครับเว็บไซต์ go channel dot world นะครับ แล้วก็ เว็บไซต์ go sport dot world นะครับ แล้วก็ทางเคเบิลทีวีครับ Kick Station นะครับช่อง แปดสิบ ครับสามารถที่จะรับชมกันได้เลยครับบอกต่อๆกันไปครับ
ครับ และถ้าเกิดใครสะดวกมาเวทีก็เรียนเชิญเลยครับตอนนี้ยังทันครับเพราะว่ายังเหลืออีกหลายคู่นะครับคู่เอกก็จะเป็นเพชรลำพูนสิทธิเสตูครับเจอกับชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรือง ก็เป็นมวยเกรดดีมีระดับเลยครับวันนี้มาชกเป็นคู่เอกครับ เอาละครับยกที่สี่นะครับ ตามกันต่อครับยังคงเป็นเกมวงในครับโชว์ความแข็งแรงซะหน่อยครับกาลีมบินขึ้นมาตีครับ
แข็งแรงจริงๆครับการิม เดินเลยนะครับเหนือธรณีครับเตะขวาครับต้องบดให้ได้ครับเข่าไปเตะขวาตามไม่ถึงครับ ถีบเอาไว้ครับการิม ขยับตีเข่าขวาครับเจอขวาของเหนือธรณีครับนี่ระยัดซ้ายเตะซ้ายครับแม่แกเร็วครับ
โอ้โหดูครับอาวุธอาวุธทันกันครับอ่ะเดินแล้วครับตอนนี้ไม่รอช้าครับวงในขวางครับ เหนือธรณีโอ้แต่ว่าเจอลูกล็อกของกาลิมเข้าไปนี่ ดูฮะล็อกแล้วกดคอลงมาครับ อ้าว ลุ้นกันต่อครับ ต่อยหมัดครับกาลิมเหนือธรณีขึ้นคอแล้วเจอเหลี่ยมของกาลิมครับบิดล้มลงไป
เหลี่ยมจัดเหลือเกินนะครับ พริ้วไหวดุจสายน้ำครับทางด้านของการิม ตีเข่าซ้ายครับเจอขวาโต้ดูกระจับครับจับระยัดซ้ายคาไว้
โอ้โห นะครับทำแล้วก็คือ ป้องกันตัวทันทีครับไม่ให้คู่ต่อสู้โต้ได้ครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้ครับ เหนือธรณีอ้าวเดินต่อครับยังมีเวลาครับ ยังมีเวลาครับวงใน วงในพยายามจะตีครับหาเหลี่ยมตีครับ
อย่าไปยอมง่ายๆเชียวครับ ไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะครับ ไอ้หลาน ขยับเตะขวาครับโอ้แข้งขวาสวยครับ แต่ว่าไม่มีลูกต่อเนื่องครับลูกนี้ล้มไปอยู่ข้างล่างด้วยครับเหนือธรณี
ลูกแข็งแรงครับจังหวะสุดท้ายเหลี่ยมสุดท้ายนี่กาลิมแก ทำได้ดีครับหากเอาเหนือธรณีล้มลงไป อ่ะยังมีเวลาครับเหนือธรณีครับอย่าเพิ่งยอมครับ มาไกลตักจากร้อยเอ็ดครับอย่าเพิ่งยอม
หนึ่งแสนบาทนะครับ
อ่ะกลับมาที่สนามมวยนะครับสนามเยาวชนกองทัพอากาศครับหรือว่าสนามทูปาเตมีดอนเมืองนะครับ คู่ที่สองสี่ยกผ่านไปครับการลิมมุมแดงครับเหนือธรณี มุมน้ำเงิน เราเห็นแล้วครับความแข็งแรงครับของเจ้าการิมครับ โอ้โหข้อแกแข็งมากครับเวลาแกล็อกนี่ ล็อก คีมล็อกเลยครับ
ก็เพิ่งจะได้เห็นตัวเป็นๆเนี่ยครับการิม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ อ่าเก่งสมคำล่ำลือครับ โจทย์ยากของเหนือธรณีเลยนะครับยกที่ห้ายกสุดท้ายแต่ว่า ขึ้นชื่อว่าเด็กร้อยเอ็ดคงไม่ยอมไม่ง่ายแหละครับ หัวใจมันต้องเกินร้อยอยู่แล้วครับ การิมจับเอาไว้ ตีขวาครับ กรรมการสุนทรศรีโบราแยก
อืม นะพยายามจะต่อยหมัดครับแก้แก้เกมครับเปลี่ยนแผนมาต่อยหมัดครับ แต่ว่าดูฮะต่อยไม่โดนครับ การิมตอนนี้นี่โชว์ลีลาแล้วครับโชว์ฝีมือครับอาทีบครับ นี่ฮะพอจับในทีไรนี่ แกแข็งแรงกว่าครับ วงในใครแข็งแรงกว่าใครข้อแข็งกว่าก็ได้เปรียบแล้วครับมวยไทย ยุคนี้ครับนี่ฮะโอ้ลมจริงลมหงายครับ
หมัดขวาเจอเข่าขวาโต้โอ้โห แม่แกเหลี่ยมจัดด้วยครับ เตะซ้ายแต่ว่า หมัดขวาครับ เหนือธรณีเจอศอกขวาครับง้างหมัดขวาขวาซ้ายขวา ไม่ยอมสักอย่างครับ ไม่ยอมสักอย่างครับอย่าไปยอมครับ หนึ่งแสนบาท
โอ้ ก็ฮึดต่อยเลยครับพยายามจะ ไล่ต่อยหมัดครับแต่ว่า โอ้โห